สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับผมเองบาวาที่พาพี่พาน้องเฮามาอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มครับพี่น้องนะครับผมมาแต่ละครั้งนะครับคอกนี้ฟาร์มนี้คือต้นตำรับนะครับของมือใหม่เลี้ยงงัวแล้วก็เป็นต้นตำรับของนะครับในโซนร้อยเอ็ดเลยครับพี่น้องที่ผมมาติดตามตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดฟาร์มใหม่ๆครับพี่น้องมื้อนี้มาอัปเดตนะครับงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นมาแลกเปลี่ยนมาเอาทัศนคติสำหรับคนเลี้ยงงัวจักหน่อยครับพี่น้องนะครับผมว่าวันเวลาผ่านไปเกือบสามปีแล้วพี่น้องนะครับสำหรับฟาร์มนี้นะครับสามถึงสี่ปีแล้วครับพี่น้องนะครับเป็นจังไดนะครับผมต้นทุนที่ลงไปนะครับคุ้มบ่คุ้มเพื่อเป็นแนวทางเป็นวิทยาทานนะครับให้พี่ให้น้องผู้อยากจะเลี้ยงงัวอยากเข้ามาในวงการนี้ได้ฟังได้เบิ่งเป็นแนวทางแล้วก็เบิ่งพันธุกรรมเพิ่นแต่ละโตครับพี่น้องมื้อนี้ไผอยากได้งัวไปเลี้ยงอยู่คอกเพิ่นก็มีแบ่งหนึ่งโตเป็นงัวแม่ท้องเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวทักทายกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวจังหน่อยนะครับพี่
ครับซิโก้ฟาร์มครับ
ซิกโก้ฟาร์มนะครับผมอาจจะของฟาร์มซื้อไว้จังได๋ครับผม
ครับผม สุวโยงครับ
อ่าพี่โย่งนะครับพี่น้องซิกโก้ฟาร์มนะครับอยู่บ้านใดก็ครับ
บ้านแคนครับตำบลหอลาอาจสามารถร้อยเอ็ดครับ
ครับผมเอานะครับผมหลายท่านติดตามเป็น เอฟ ซี ลูกกระเดียงเสสารคุณนาคุณตาในสนามประกวดกับคุณนาคุณตาครับพี่น้องเพราะว่าพี่เพิ่นก็เป็นนะครับผมอ่าผู้จูงงัวนะครับผมเข้าสนามประกวดนํพึ่งเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่เพิ่นไปเรียนรู้แล้วก็พัฒนามาแล้วก็มาพัฒนาอยู่ฟาร์มเพิ่นพร้อมแล้วก็มีงานประกวดเพิ่นก็ไปร่วมงานพร้อมครับพี่น้องอ่าอยู่กลุ่มใดก็ครับผม
กลุ่มลุ้มบัญชีบีเดอร์ครับ
ลุ่มน้ำชีบรีเดอร์ครับพี่น้องผ่านมาจักปีแล้วพี่นะครับตั้งแต่เฮ็ดฟาร์มมา
สามปีแล้วครับผ่านมาสามปีแล้วครับ
สามปีกว่าแล้วนะพี่เนาะ
ครับ
มือที่เริ่มกับมือตอนนี้นะครับให้พี่บอกสู่ฟังจักหน่อยนะครับมือที่เริ่มกับมือตอนนี้จากงัวจักโตหอจักโตครับพี่
เริ่มแรกจากง่วนจาก สามตัวครับ
จากงัวสามโตเนาะพี่เนาะ
ครับตอนนี้มีอยู่สิบสองครับ
ตอนนี้มีสิบสองโตครับพี่น้องงัวทุกโตกับเป็นลูกคอกนะครับแล้วก็หมุนเวียนออกลูกกับแบ่งลูกออกไปนํนะครับถ้าบ่แบ่งนะครับตอนนี้ก็ผมว่าน่าจะมีเกินยี่สิบห้าถึงสามสิบตัวเนาะพี่เนาะ
ครับ
เอาถ้าบ่แบ่งคือยี่สิบห้าถึงสามสิบตัวในเวลาสามปีกว่านะพี่น้อง จากแม่บอกจักโตครับทั้งเบิดในฟาร์มที่ว่าพีคสุดมีจักโตครับ
เริ่มแรกก็มาเอามาสามตัวครับเริ่มแรก
ครับผมแล้วก็มาเติมจนจนเต็มคอกนี่ประมาณจักโตครับแม่บอกที่ให้ลูกอยู่ในฟาร์ม
ครับ ทั้งหมดมีสิบสองตัวครับตอนนี้ครับ
สิบสองโตเลยครับพี่น้องนะครับผมลูกออกมาแต่ละโตก็แบ่งพี่แบ่งน้องกันออกไปหลายท่านก็มาต่อพันธุกรรมไม่ว่าจะเป็นมิตรรักนะครับผมติดตามทั้งในเพจเราก็ติดตามทั้งในเฟซพี่เพิ่นนะครับผมตอนนี้ก็มีหลากหลายพันธุกรรมครับพี่น้องนะครับเอาทียูฟาร์มเบอร์โทรได้บัดนี้
เบอร์โทรศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ห้าห้า
ห้าห้า
แปดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าครับ
แปดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้านะครับยูนี่เลี้ยงเป็นเลือดลอยแล้วก็ลูกผสมเนาะ
มีแต่มีแมนมีมีลูกผสมตัวหนึ่งครับ
มีลูกผสมอยู่หนึ่งตัวซึ่งเป็น เอฟ ซี เลยครับพี่น้องลูกของเพิ่นก็เดี๋ยวพาไปเบิ้งครับเป็นเลือดลอยนะครับคือ เอฟ ซี เป็นเลือดลอยนะครับผมเอาสำหรับผู้ อ่านะครับอยากจะได้งัวไปเลี้ยงตัวที่สองครับพี่น้องเดี๋ยวสิเปิดราคาให้เบิ้งนะครับเดี๋ยววันนี้ผมสิพาเบิ้งพันธุกรรมอยู่ที่นะครับ ZC บรามันนะครับเนาะนะครับซิโก้ฟาร์มนะครับแบรนด์
ครับ
ZC เนาะพี่เนาะ
ครับ
นะครับผมบ้านไหนก็พี่บ้านไหนก็
บ้านแคนตำบลหัวลาอาสามารถร้อยเอ็ดครับ
ไผ่มาลอยเอ็ดมาเล่นสวนน้ำอ่าสามารถครับพี่น้องสามารถอยู่ใกล้ๆสวนน้ำอ่ามาจากกิโลหอดฟาร์มพี่จากสวนน้ำ
เจ็ดโลครับ
เจ็ดกิโลครับพี่น้องเขามาเยี่ยมมาชมงัวอยู่นี่สิบสองตัวผมให้เบิ้งแล้วพันธุกรรมเด็ดทุกตัวครับพี่น้องแต่ละตัวนะครับสำหรับผู้นะครับผมอยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้อยากหาอ่านะครับแนวทางเพื่อพัฒนาสายงวดต้นน้ำนะครับพี่น้องย้ำอีกรอบนึงคืองวดต้นน้ำเป็นอเมริกันบรามันพันธุ์แท้แล้วก็ลูกผสมหรือเรียกภาษาบ้านเฮาว่าเลือดลอยแล้วก็ลูกผสมหรืองวดเอฟพร้อมครับพี่น้องนะครับเฮ็ดควบคู่กันไปหลักๆก็จะเป็นแม่บล็อกลูกออกมาส่วนมากก็สิใส่น้ำเชื้อแยกเพศนะครับโดนๆจะพอตัวผู้เทียนะครับผมสามปีกว่านะครับผมเอาเดี๋ยวไปเบิ่งแต่ละตัวของพี่เพิ่นนะครับมื้อนี้เพิ่นเก่ามาโย่งโชว์อันนี้คือจากการไปเรียนรู้นะครับจากการฝึกงัวด้วยครับพี่น้องพี่เพิ่นกับฝึกงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มทุกมื้อโย่งมือละชั่วโมงถึงสองชั่วโมงต่อโตเพื่อให้งัวนะครับมีสมาธิแล้วก็นิ่งครับพี่น้องหลายท่านว่าเพิ่นเอาไปย่างสนามประกวดจังใดคือบดินคืองัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับอ่าพี่โย่งเพิ่นก็ว่า ไปเรียนรู้มาแล้วนะครับเป็นเป็นทั้งหมอผสมมาแล้วพี่เนาะ
ครับ
นะครับเอาเป็นเรียนหมอผสมมาพร้อมเรียนฝึกงัวจูงัวมาพร้อมครับพี่น้องจูงัวมาจากสนามดอกพี่ลงสนามประกวด
โอ้หลายสนามนะครับ <laughs> แม่นครับ
เอาทึ่งของเจ้าของเองเนาะ แล้วก็ทุ่งมูพวกเพื่อนฝูงครับพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาเบิ่งพันธุกรรมนะครับท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมีข้อมูลเรื่องราวดีๆในการสรุปค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงงัวตลอดเวลาสามปีกว่าคร่าวๆว่าขายงัวได้ปีละจักบาทใส่อาหารปีละนะครับเงินคร่าวๆตัวเลขประมาณเท่าใดนะครับเลี้ยงแล้วที่สามารถเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเต้าได้บ่กลับมาอยู่บ้านอยู่ซองนะครับผมการลงทุนนะครับของพี่เพิ่นลงทุนมาหลายปานใดหลายท่านก็ยังฮู้คำตอบเดี๋ยวท้ายๆเฮามาสรุปกันครับพี่น้องว่าเป็นจังไดนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งว่าแต่ละตัวของเพิ่นสักก้อนครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้มักสายพันธุกรรมต้นน้ำนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันด้วยครับพี่น้องว่าแต่ละตัวของเพิ่นเด็ดขนาดใดนะครับพัฒนามาสามปีมีพันธุกรรมดีๆระดับโลกเข้ามาอยู่ในคอกเพิ่นจักโตแล้วนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม เอาครับผมเดี๋ยวเฮามาเบิ่ง แต่ละโตครับพี่น้องนะครับผมที่เป็นพันธุกรรมอยู่คอกพี่โยงครับพี่น้องนะครับผมมาเบิ่งแม่ที่แรกนะครับผมเพิ่นมีซื้อบ่ครับแต่ละตัวนี่
มีครับ
อ่าซื้อว่างไดครับแม่ที่แรกนี่
ตัวนี้ซื้อน้องมีนาครับ
น้องมีนานะครับผมเป็นแบรนด์ใดครับผมตัวนี้
แบรนด์จิวเล็กครับ
จิวเล็กก็คือเป็นแบรนด์ตั้งต้นที่พี่อ่านะครับหาแม่บอกก็คือพี่น้องผู้อยากเริ่มฟาร์มก็ต้องหาฟาร์มที่เฮาเชื่อถือได้ในเรื่องพันธุกรรมนะครับเพื่อมาเป็นแม่ตั้งต้นนะครับผมแม่ต้นน้ำในของในฟาร์มเฮาลูกออกมามันจังสิเป็นแบรนด์ของเฮาครับพี่น้องนะครับผมเพิ่งจะตีเบอร์มาแล้วจิวเล็กนะครับผมเป็นลูกพ่อใดครับตัวนี้
ลูกซี่สามหาครับ
อ่านะครับผมเป็นลูกสาวของ Intention สี่สามห้าเนาะ
ครับ
มีลูกไม่จากตัวแล้วครับตัวนี้
นี่ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเนาะมีลูกคนอยู่นี่อยู่เนาะ
มีมีครับมีครับ
อ่ามีลูกคนครับพี่น้องเดี๋ยวจังเบิ้งผลงานแม่นี่นะครับตัวนี้ทองไปครับตอนนี้
ตัวนี้ยังครับเป็นสัตว์มือนี่พอดีครับ
อ่าเป็นสัตว์มือนี่พอดีเนาะนะครับผมขั้นติดทองอีกเป็นทองที่
ครับ ทองที่สามครับ
ทองที่สามครับพี่น้องนี่คืองวดเท่าเลยครับพี่น้องนะครับงวดเท่าบ้านเฮาเอิ้นเท่าโบดนะครับหรือภาษาบ้านเฮาก็สิเอิ้นงวดขาวก็แล้วแต่ครับพี่น้องเท่าโบดนะครับอันนี้หนึ่งโต เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องนะครับตัวต่อไปตัวที่สองนะครับตัวนี้พี่เพิ่นว่าบาวาที่มาหอดฟาร์มแล้วไผอยากได้งัวแดงอยากได้สีจัดสีเข้มนะครับแม่นี่สิเปิดราคานะครับผมลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
ลูกสาว วี แปด เจ็ด หก หกทับเจ็ดครับ
วี แปด เจ็ด หก หกทับเจ็ดครับนอกตั้งหลังตรงนะครับผม
เป็นร้าน เป็นร้านวี แปด สาม แปด ศูนย์ ทับหกครับ
อ่า วี แปด สาม แปด ศูนย์ทับหกครับพี่น้องนะครับตอนนี้ท้องกับ
ทองกับซาก้าซูลูครับ
อ่าชาก้าซูลูนะครับผมอ่าตองเจ็ดนี่บ่ครับ
แม่นครับตองเจ็ดครับ
เอานะครับจักเดือนแล้วในท้อง
เพิ่งตรวจทองไปซี่ผ่ามือครับ
อ่าสี่สิบห้ามือตรวจท้องแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับผมแยกเพศได้เนาะ
ร่วมเพจครับ
อ่ารวมเพศครับพี่น้องท้องชาก้าซูลูตองเจ็ดนะครับแยกเพศอ่ารวมเพศครับพี่น้องที่นำเชื่อที่ เอส จี นำเขามานะครับผมลูกที่เด่นในท้องครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกครับพี่น้องนะครับตัวนี้เป็นลูกแรกนะครับผม เบิ้งนะครับแดงโบดเข้มนะครับพี่น้องครับอันนี้เพิ่นโย่งไว้ยืนนะครับดึงออกมาโชว์ได้ป่ะครับพี่
ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวให้พี่เพิ่นดึงออกมาให้โชว์ให้เบิ้งครับพี่น้องนะครับให้เบิ้งตัวที่เพิ่นเปิดราคานะครับผมตัวไม่ได้เปิดอาจจะเบิ้งอ่าผ่านจังหน่อยครับพี่น้องห้าพี่น้องมักอยากได้ก็เชิญชวนมาเบิ้งตัวจริงอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับจังสิได้คำตอบที่ชัดเจนเลยครับพี่น้องได้มาพูดมาคุยนะครับให้เพิ่นดึงออกไปทางแดดจังหน่อยนะครับผม เอาตัวนี้ ส่วนสูงกับมีรอยเท่าไหร่ครับพี่
น่าจะร้อยสี่สิบห้าครับ
อ่าผมว่ามีร้อยสี่สิบเจ็ดบวกนะครับผมตัวนี้สูงใหญ่เลยครับพี่น้องแม่นี่ นะครับตรวจทองพันเรียบร้อยนะครับผมทองร่วมเพศด้วยครับพี่น้องชากาซูลูนะครับผมตองเจ็ดนะครับผมก็ถือว่าเป็นพันธุกรรมอีกหนึ่งโตนะครับที่พี่น้องเห็นโตจริงของเพื่อนที่ เอส จี นำน้ำน้ำเชื่อเขามาครับพี่น้องเป็นหัวนอกนะครับตัวนี้เป็นสาวทองแรกด้วยครับพี่น้องทองแรกนะครับเป็นลูกสาวของพ่อไหนนะครับตัวนี้
วี แปด เจ็ด หก หกทับเจ็ดครับ
วี แปด เจ็ด หก หกทับเจ็ดครับพี่น้องนะครับเอาดึงยางไปทางไหนจังน้อยนะครับเอาให้พี่น้องเดี๋ยวเห็นต้นโตเบิ้งถ่ายผู้บ่ได้มาเบิ้งคลิปนะครับผมเห็นถ่ายแล้วนะครับพี่ครับแดงโบดนะครับผมถ่ายใหญ่นะครับเอานะครับหนาดีครับพี่น้องตัวนี้นะครับ เอานะครับ ฟังราคานะครับพี่โยงขั้นพี่พี่น้องเฮาอยากได้เอาไปเลี้ยงไปเฮ็ดแม่บอกแม่ต้นน้ำหลายไปไหนครับพี่เปิดไว้
ไว้สองแสนห้าครับ
สองแสนครับอีกหาเงินต่อรองได้ครับพี่น้องแดงแดงเข้มเข้มนะครับผมสาวท้องแรกสดสวยเลือดลอยใบเอกสารครบตรวจอัลตราซาวด์มีคลิปเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ผมว่ามีร้อยสี่สิบเจ็ดบวกด้วยครับพี่น้องเรื่องส่วนสูงนะครับเดี๋ยวเบื้องตัวต่อไปของเพิ่นนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นผูกโยงไว้อีกจักรอบหนึงก่อนครับพี่น้องนะครับใหญ่ๆเลยแต่ละตัวอยู่ขอกอยู่ฟาร์มนี่ครับพี่น้อง เอาครับผมเดี๋ยวมาเบื้องตัวต่อไปนะครับตัวนี้ก็เป็น ลูกสาวสุดหลักของเพิ่นเลยครับพี่น้องตัวนี้ลูกสาวพอได้ครับ
ลูกสาวคารูแมนโซ่แปดร้อยครับ
คารูแมนโซ่แปดร้อยครับพี่น้องนะครับตัวนี้เป็นงัวโบดเต็มใบด้วยพี่น้องนะครับโบดเต็มทั้งกำไลขาคอขานะครับใหญ่หนาลึกนะครับผมเป็นงัวสาวอายุจักเดือนครับ
อายุสิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือนนะครับผม ปกติพี่ผสมจากเดือนครับตั้งทีเป็นสัตว์ไปนี่ซ้ำนี่สิบห้าเดือนเนี่ย
เป็นสัตว์เหรอครับ
เป็นสัตว์แล้วนะครับถ้าเป็นเลือดร้อยนะครับถ้ามีความสมบูรณ์เพศเลี้ยงอาหารดีๆนะครับสิบห้าสิบหกเดือนนี่เริ่มจับสัตว์รอบสองรอบสามผสมได้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นแม่บล็อกอยู่ขอกอยู่ฟาร์มเนาะ
ครับผม
นะครับแม่บล็อกอยู่ขอกอยู่ฟาร์มเพิ่นสองตัว
ตัวนี้เป็นลูกตัวนี้ครับ
นะครับผมเป็นลูกของแม่นี่เนาะ
แม่นครับ
อันนี้คือลูกตัวแรกเพิ่น
แม่นครับลูกตัวแรก
อันนี้นี่ครับพี่น้องนะครับอันนี้แม่เพิ่นนะครับพี่น้องอันนี้ก็ตัวลูกนะครับผมอันนี้ลูกสาวพี่น้องเห็นแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ้งลูกของเพิ่นตัวที่สามนะเอ่อตัวที่สองนะครับมีอยู่นี่แหละครับพี่น้องนะครับผมเอาตัวต่อไปนะครับตัวนี้อ่าเป็นแบรนด์ สาม เอ แลนด์ เนาะ
ครับ
นะครับผมลูกสาวพ่อไดครับ
ลูกทูบูดอเก้าสามครับ
ทูบดอเก้าสามสามพันธุกรรมในตำนานเลยพี่น้องนะครับทูบดอเก้าสามสามครับพี่น้องตัวนี้เด็ดอีหลีครับพี่น้องนะครับจุงไหนบ้างครับตัวนี้
จุงได้ครับ
เอาเดี๋ยวให้พี่โยงดึงออกมาให้เบิ้งครับพี่น้องลูกสาวทูบดอเก้าสามสามครับตัวนี้สวยเลยครับพี่น้องพี่โยงคัดเข้ามาสิเป็นแม่บอกอยู่ขอกอยู่ฟาร์มเพิ่นนี่แหละพี่น้องนะครับสำหรับผู้อ่านะครับอยากจะศึกษาพันธุกรรมจังน้อยว่าเลือดร้อยเพิ่นเลือกกันยังไงนะครับแม่นี่พี่โยงมักจังไดครับถึงได้คัดเข้ามาเป็นแม่บอกอยู่ขอก
เออมักสายทูบูดอครับ
มักสายทูบดอเก้าสามสามนะครับจุดเด่นแม่นี่หนอกตั้งหลังตรงนะครับลำโตนะครับลึกนะครับเรากะถ่ายใหญ่ครับพี่น้องนะครับถ่ายใหญ่เบิ้งมัดกำเนื้อถ่ายของเพิ่นนะครับเอาพี่น้องว่าเบิ้งงัวนะครับพันธุกรรมตรงเบิ้งลำโตให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับพี่น้องแต่ถ่ายจนถึงช่วงไหล่อกนะครับ นี่นะครับเราก็ได้ลำยาวนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเยาวนะครับ แม่สาวตัวนี้จักเดือนแล้วพี่
ตัวนี้สิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือนนะครับผมนี่ก็เป็นแม่บอกนะครับที่บีดใส่กระเพาะได้ครับจินตนาการไป
อ่าแจ็คครับ
ใส่แจ็คนะครับผมเอาตองหนึ่งทับห้าครับพี่น้องนะครับไก่ที่พ่ออายุผสมแล้วนะครับเริ่มไปซัดไปพี่
เริ่มเป็นเป็นสัตว์แล้วครับ
อ่าจักรอบแล้ว
เป็นสัตว์รอบนึงแล้วครับ
เป็นสัตว์แล้วรอบหนึ่งครับพี่น้องอันนี้คือแม่บอกเกรดอยู่ขอกเพิ่นเด้อครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปนะครับผม เดี๋ยวพี่เพิ่นโยงไว้อีกครับพี่น้องนะครับนี่นะครับแต่ละตัวอ่าตัวต่อไปตัวนี้ลูกสาวพ่อได้ครับ
ลูกอ่าชาบเดียวฮอตหนึ่งสามเจ็ดครับ
อ่าชาพาเรลฮอตหนึ่งสามเจ็ดครับพี่น้องตัวนี้ก็พันธุกรรมในตำนานอีกหนึ่งพอพันนะครับแบรนด์ สาม เอ แลนด์ นะครับพี่น้องนะครับเรื่องนกท่า นะครับก็ถือไปอีกแบรนด์หนึ่งที่พี่โยงเพิ่นว่าชื่นชอบในพันธุกรรมที่เพิ่นบีดงัวเพิ่นก็เลยไปนำเขามาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับผมกับสับเปลี่ยนหมุนเวียนครับพี่น้องนะครับเอาตัวที่เจ้าของมั่นใจว่าจะต่อสายพันธุกรรมแล้วก็นะครับเขากับงัวยุคสมัยใหม่เฟรมโมเดิร์นนะครับถ่ายครับพี่น้องเบิ้งถ่ายของ นะครับ ชาบเรลนะครับผมใหญ่อีหลีครับพี่น้องเบิ้งกระดูกคอขาดีอายุจักเดือนแล้วพี่ตัวนี้
สิบห้าเดือนซ้ำกันครับ
สิบห้าเดือนซ้ำกันนะครับพี่น้องตัวนี้ก็ไก่พ่อผสมหมดเนาะวันนี้เป็นสัตว์เนาะ
มือนี้เป็น มือนี้เป็นสัตว์ครับมือนี้เป็น
พี่น้องเห็นเมือกป่ะครับ <laughs> เป็นสัตว์แล้วนี่ครับรอบหน้านะครับผมกะทิใส่ เอจีตองนึงคือกันป่ะครับ
แม่นครับใส่แจ็คครับ
อ่าใส่แจ็คตองหนึ่งทับห้าคือกันครับพี่น้องตัวนี้ก็ใส่ อ่านะครับผมเป็นลูกของชาวเรลหนึ่งสามเจ็ดครับพี่น้อง
ครับ
เอาตัวนี้ก็เป็นลูกของแม่เท่าป่ะครับ
ลูกเป็นลูกของตัว เอฟ ซี ครับ
อ๋อเป็นลูกตัว เอฟ ซี อ่าตัวนี้เป็นเลือดร้อย
ครับ
เกิดจากแม่ลูกผสม เอฟ ซี เด้อพี่น้องลูกออกมาจะเป็นเลือดร้อยเบิ้งครับพี่น้อง เอฟ ซี แบรนด์ของพี่โยงเพิ่นนะครับตัวนี้ นะครับลูกค้าเพิ่นก็จองไปแล้วนะครับได้จองไปทั้งคู่เลยทั้งผู้ทั้งเมียนะครับนี่ซ้ำกันตัวนี้กับลูกของพ่อได้ก็ครับ
ตัวนี้ลูกวินเชสเตอร์มังนำ
อ่าวินเชสเตอร์แมกนัมเก้าเก้านะครับผม
ครับ ท็อปสามครับ
อ่ายกคู่นะครับมี เอฟ ซี นะครับติดติดตาม อ่านะครับซิโก้ฟาร์มเพิ่นก็มาจองไปยกคู่นี่ไปกับสองแสนกว่าๆเองครับพี่น้องนะครับผมแบ่งกันไปเลี้ยงต่อพันธุกรรมนะครับตัวเมียอายุจักเดือนครับคู่นี่
ตัวนี้หกเดือนครับ
หกเดือนหกถึงเจ็ดเดือนพี่น้องเบิ่งใหญ่ขนาดใดส่วนสูงขึ้นไปแต่ร้อยสามสิบแล้วพี่น้องนะครับเอาตัวนี้ลูกพอได้ก็ครับ
ลอนโคห้าสามเก้า
ลูกล่อนโคห้าสามเก้าครับพี่น้องนะครับผมตัวนี้เป็นลูกของ อ่าวินเชสเตอร์แมงนัมเก้าเก้าเก้า
ครับ
นะครับผมผู้เมียเพิ่นเอาไปคู่หนึ่งเลยครับพี่น้องนะครับผมเอาตัวต่อไปสาวน้อยครับพี่น้องอันนี้คืออ่านะครับผมสะดุดตาเริ่มมาหอดแล้วนะครับลูกแม่ใดครับ
ลูกอ่าแม่จิวเล็กครับ
อ่าแม่จิ๋วเล็กแล้วเนาะนะครับผมเอาตัวนี้ลูกสาวพอได้ครับนี่
ครับ อ่าอาเปเช่หนึ่งทับห้าศูนย์ครับ
อาบาเช่หนึ่งทับห้าศูนย์จักเดือนแล้วพี่นี่
สองเดือนกว่าครับ
สองเดือนพี่น้องเบิ้งว่าเบิ้งหลังว่าสองเดือนครับพี่น้องเบิ้งครับเส้นหลังตรงหนอกกลมยิกเลยนะครับผมถ่ายใหญ่นะครับ เนื้อมาเร็วครับพี่น้องเบิ้งนี่นะครับเรื่องพันธุกรรมเป็นโตที่เฮ็ดให้งัวนะครับเฮาแสดงออกถึงพันธุกรรมได้ดีเรื่องอาหารก็มีส่วนเรื่องการพันธุกรรมนี่ก็ถือว่าเป็นหลักเลย นะครับตัวนี้ เพิ่นพี่โยงว่าจะปั้นลงสนามประกวดฝากติดตามด้วยครับพี่น้องของซิโก้ฟาร์มตัวนี้สาวน้อยที่ลงสนามประกวดนะครับแม่เป็นแบรนด์จิวเล็กนะครับผมอันนี้เลือดลอยนะครับพี่น้องบ่ได้เปิดราคานะครับอันนี้คืองัวเพิ่นจะเอาไปร่วมสนุกกับเพื่อนฝูงในกลุ่มอ่า อ่านะครับลูกน้ำชีบีเดอร์เนาะ
ครับ
นะครับผมเอาอันนี้ครับพี่น้องนะครับตัวต่อไปตัวนี้ถอดคุ้มเพราะว่าติดทองนะครับทองก็พอได้อยู่ครับตัวนี้
ล็อกกี้เอลเมอร์สามเก้าหนึ่งครับ
ล็อกกี้เอลเมอร์สามเก้าหนึ่งเป็นสาวทองแรกบ่ครับหรือทองสอง
สาวทองแรกครับ
สาวทองแรกเพิ่นเป็นลูกสาวพอได้ครับ
ลูกสาว จี เอช ลิทแมนโซครับ
เจ ดี เอช Richman So ครับพี่น้องสาวทองแรกจักเดือนในทอง
ห้าเดือนกว่าครับ
ห้าเดือนก็พอได้ก็ครับ
ล็อกกี้เอลเมอร์ครับ
ล็อกกี้อัลเมอร์สามเก้าหนึ่งนะครับแยกเพศด้วยเนาะครับเนาะ
แยกแยกเพศครับ
เอาตัวนี้ก็ใครสนใจก็จะมาจองลูกเอาครับพี่น้องงัวอยู่นี่เพิ่นว่าขันมักขันชอบตัวใดที่พ่อแบ่งกันไปได้กับเบิ้งคลิปแล้วเงินบ่ทันได้พ่อพูดคุยกันไว้ครับพี่น้องอ่าหรือหรืออยากมาจำก็ได้หรือไผมั่นใจในนะครับฝีมือการบีดของพี่โยงเห็นงัวของเพิ่นบีดแต่ละตัวสวยๆแบบนี้จับจองไว้เลยก็ได้ครับพี่น้องนะครับก่อนที่มีตัวเพิ่นเปิดนะครับตัวเพิ่นแบ่งไปก็มีมื้อนี้เท่าที่ผมจำ ได้นะครับผมมื้อนี้ก็ปีนี้เลยนะครับผมก็สิมีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ตัวด้วยซ้ำครับพี่น้องเอาเดี๋ยวเบิ้งนะครับผมแม่ใหญ่แม่เข้าแม่รักนะครับอีกตัวหนึ่งในขอกเพิ่นแม่ขาวใหญ่นี่ลูกพ่อได้ครับพี่
ลูก วี แปด เก้าแปดเจ็ดทับเจ็ดครับ
วี แปด เก้า แปด เจ็ดทับเจ็ดนะครับผมตัวนี้ท้องพ่อได้อยู่ครับ
ทองกับอัสโตแมนโซห้าหนึ่งแปดทับสี่ครับ
อ่าออสโตแมนโซนะครับผมอ่านะครับผมออสโตแมนโซเบอร์ได้ก็ครับ
ห้าหนึ่งแปดทับสี่ครับ
ห้าหนึ่งแปดทับสี่แยกเพศหรือร่วมเพศครับตัวนี้
ร่วมเพศครับ
ร่วมเพศครับพี่น้องนะครับผมพันธุกรรมดีๆแบบนี้ถูกที่ใดในท้องครับ
ลูกแรกครับ
แหลกในท้องครับพี่น้องแม่นี่ใหญ่เด้อพี่น้องผมว่ามีร้อยห้าสิบห้าถึงร้อยหกสิบนะพี่เนาะ
ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบบวกครับพี่น้องมีลูกคนมาอยู่นี่
ยังครับสาวทองแรกครับ
เอาเอาขออภัยครับพี่น้อง <laughs> เป็นสาวทองแรกนะพี่น้องใหญ่อีหลีครับพี่น้องตัวนี้นะครับเด็ดๆเลยนะครับใครสนใจลูกเพิ่นก็มาจะมาจองเอาด้วยครับพี่น้องนะครับผมอ่ะตัวต่อไปตัวนี้แหละครับพี่น้องผมก่อนผมสิมาเพิ่นก็นะครับว่าจะเปิดสองตัวตัวนี้ก็เลยลูกค้าเพิ่นมาเบิ่งหอดคอเพิ่นก็เลยมาจองไปนะครับผมเอาตัวนี้ ลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
ลูกสาวจูดสี่ทับสิบสี่ครับ
อ่าลูกสาวจูดสี่ทับสิบสี่เด้อพี่น้องนะครับผม ไงครับลูกที่ใดในทองครับ
ลูกที่สามในทองครับ
สามในทองนะครับก็พอได้อยู่ครับตัวนี้
เอ่อสี่สามห้าแยกเพศครับ
สี่สามหาอินเทชั่นสี่สามหาแยกเพศสายพันธุกรรมอีเพชั่นครับพี่น้องนะครับผมตัวนี้ก็เด็ดอีกหนึ่งพอพันในทองเจ้าเดือนเราพี่
สามเดือนครับ
สามเดือนนะครับติดจองก้อนที่ผมสิมาอยู่สองแสนปลายๆครับพี่น้องบ่เกินสามแสนอันนี้คือพี่น้องเฮาเพิ่นมาเอาไปเพิ่นมั่นใจในพันธุกรรมเพิ่นก็เอามาเอาไปรุ่นเบิ้งลูกเอาใส่แยกเพศให้เรียบร้อยอันนี้คือมาตรฐานที่ฟาร์มเพิ่นนะครับผสมให้พี่น้องอาจจะได้ลูกตัวเมียก็ต้องมองหางัวผสมแยกเพศนะครับถ้าไผบ่แยกเพศก็อาจจะตอนเช้านะครับผมถ้าเพิ่นตรวจเพศให้ได้ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ตัวเมียครับพี่น้องอันนี้ก็เลือดร้อยนะครับบ่เกินสามแสนเพิ่นเพิ่งขายไปก่อนผมมาบ่กี่ชั่วโมงครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นว่าเสบาว่าที่เปิดให้จักสองโตครับพี่น้องมื้อนี้นะครับตัวนี้ติดจองไปแล้วตัวนี้ก็บ่ทันได้ติดจองนะพี่น้องไผอยากได้งัวทองนะครับทองชาก้าซูรูตองเจ็ดนะครับผมรวมเพศ เปิดไปหลายไปได้ก็ครับผม
สองแสนหาครับ
สองแสนห้าครับพี่น้องนะครับผมเอาตัวสุดท้ายครับตัวนี้พี่น้องอยากเห็นงัว เอฟ ซี นะครับหลายท่านว่างัว F มันเป็นจังไดอันข่อยเลี้ยงอยู่ เอฟ หนึ่ง มันสิไปหอดเลือดร้อยย่ามใดนะครับ เอานะครับสำหรับสายพัฒนาที่ต้องอาศัยเวลาจักหน่อยอยากเชิญชวนพี่น้องเข้ามาเบิงนะครับตัวนี้คือเกิดจากการพัฒนามาหลายปีแล้วนะครับตัวนี้ เอฟ ซี นะครับส่วนสูงของวามีร้อยเจ็ดสิบเนาะพี่เนาะ
แมนครับ
อ่าหกสิบห้าบวกไปหาเจ็ดสิบครับพี่น้องนะครับเลขซีอยู่ขาหน้าพี่น้องเห็นอยู่เนาะนะครับอันนี้ลูกสาวพอได้ครับ
สูงแห้ง ลูกสาว เอส เค สี่สองหนึ่งครับ
เอส เค สี่สองหนึ่ง นะครับ เอานะครับลูกเพิ่นคือตัวใดครับลูกเพิ่น
ลอนโคห้าสามเก้าครับ
ร่อนโคหาสามเก่านี่เป็นลูกแม่นี่แหละพี่น้องที่เป็นเลือดลอยนะครับเพราะว่า เอฟ ซี นี่ลูกออกมาเป็นเลือดลอยเด้อพี่น้องเพราะว่า เอฟ ห้า ก็คือนับเป็นเลือดลอยแล้วพี่น้องว่าเลี้ยง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ข่อยจะเลือดลอยย่ำใดนะครับกับลูก เอฟ หนึ่ง ก็เป็น เอฟ สอง ลูก เอฟ สอง เป็น เอฟ สาม ลูก เอฟ สาม เป็น เอฟ สี่ ลูก เอฟ สี่ เป็นเลือดลอยครับพี่น้อง นะครับตัวนี้ก็เป็นพันธุกรรมแบรนด์ของนะครับผมอาจารย์สมพงษ์ครับพี่น้องนะครับพอสมพงษ์นะครับก็เป็นถือว่าเป็นปราชญ์นะครับงัวเลือดลอยบ้านเฮาทางร้อยเอ็ด นะครับผมเป็นฟาร์มใหญ่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองร้อยเอ็ดติดอนุบาลร้อยเอ็ดนั่นคือฟาร์มที่ผมบ่เคยไปได้เลยเทื่อก็ถือประทับใจถือว่าเป็นนะครับผมปราชญ์เลยครับว่าได้ในวงการงัวเลือดลอยภาคอีสานเฮาอันนี้ก็พี่โยงก็ไปเห็นพันธุกรรมแล้วเสื้อมันนะครับอย่างมาเบียดใส่ให้ออกมานะครับเป็น F เอฟ ห้า เนาะเป็นเลือดลอยเนาะ
ครับ
ตอนนี้เพิ่นผสมอีกไป
ผสมสี่สามหาแยกเพศไปครับ
สี่สามหาจากเพศตัวทองไว้พี่
ยังครับเพิ่งผสมไปวันที่ยี่สิบห้าครับ
อ่าผสมไปวันที่ยี่สิบห้าเนาะ
ครับ
ขั้นทองอีกเป็นลูกที่ใดในทอง
ลูกที่สามในท้องครับ
ลูกที่สามในทองครับพี่น้อง นะครับเอาง้อลูกสามสูง <laughs> ผมว่ามีร้อยเจ็ดสิบนะครับผมบ่หอดก็เหลือหน่อยครับพี่น้องเบิ่งเทียบกับพี่ยงพี่ยงสูงหลายปานใดครับ
สูงร้อยแปดสิบเอ็ดครับ
พี่ยงสูงร้อยแปดสิบเอ็ดครับพี่น้องนะครับผมก็ถือว่านะครับใหญ่ยักษ์เลยครับพี่น้องแบบที่นี่ผมจะอยากพูดคุยกับพี่ยงอย่างประเด็นหนึ่งก็คือคำถามที่ผมขับรถมาหอดฟาร์มพี่อยากจะถามตั้งแต่มือแต่ผมมาทายแต่มือแรกที่พี่เฮ็ดฟาร์มแล้วนี่ครับตอนนั้นพี่ลงทุนหลายปานใดพี่ตอนนั้นผมจำตัวเลขบ่ได้ รวมงัวรวมโค้งนี่
รวมง่วนรวมโค้งกับเบิดงัว หลักหลักหนึ่งอะครับ
อ่าหลักล้านเนาะ
ครับ
นั่นคือเงินก้อนแรกที่พี่เอามาลง
แม่นครับ
เอานะครับเอาความมั่นใจมาจากไหนทางการลงขนาดนี้
<laughs>
เริ่ม
<laughs> อยาก
เริ่มจากไหนก่อน
เริ่มจากเลี้ยงลูกผสมเลยครับแต่ว่า
เลี้ยงจากลูกผสมก่อนเนาะ
ครับครับ
เราไปงานประกวดหรือว่าไปเบิ้งในฟาร์มเพิ่น
ไปไปงานประกวดน้ำไปเบิ้งในฟาร์มน้ำครับ
ครับผมเอานะครับผม
เลยอยากเปลี่ยนพันธุกรรมมาเลี้ยงเลือดลอยครับ
อันนี้คือที่ผมถามนี่คือในกรณีที่เพิ่นมีงบก้อนนี้แหละพี่น้องแต่พี่น้องมีงบก้อนแสนก้อนหมื่นก็เฮ็ดได้คือกันนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะสะท้อนก็คือความรักแล้วก็ความเชื่อมั่นในศักยภาพแล้วก็ฝีมือของเจ้าของแล้วก็สมรรถภาพที่เจ้าของจะต้องศึกษาแล้วก็นะครับดูแลเขาให้ดีนะงัวเพิ่นอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่ครับอ้วนทุกโตนะครับมีแปลงหญ้าอยู่หลังเพิ่นหลังคอกนี่จักไรพี่
ทั้งหมดหกไร่ครับ
หกไร่คือตะกอนพอตะพอตะแม่คือเห็ดหน้าครับพี่น้องเพิ่นก็เปลี่ยนมาเป็นแปลงหญ้าเพื่อเลี้ยงงัว งัวตกลูกออกมานะครับถัวเฉลี่ยขายตัวละ สองแสน ต่อปี นะครับผมออกตกออกมาเลยยานมตัวเมีย สองแสน ตัวผู้ก็เฉียดเฉียดแสนครับพี่น้องเลือดลอยพอพันนะครับผมกับปีหนึ่งนะครับพี่โยงขายออกเฉลี่ยอยู่ประมาณปีละจักตัว
ปีละสองสามตัวครับ
สองถึงสามตัวเนาะ
ครับ
อ่าจังจังปีนี้ออกออกตัวแล้ว
ปีนี้รวมแล้วทั้งช่วงหน้าฝนมาฮอดนี่ก็ออกซี่ซี่ตัวครับ
สี่ตัวตัวละสองแสนนะครับผมถัวเฉลี่ยสองแสนเลยอาจจะมีต่ำกว่านั้นผมถัวเฉลี่ยราคาตัวอื่นอาจจะสองแสนกว่าไปหาสามนะครับทั้งเป็นแม่สาวทั้งแม่ทองนะพี่เนาะ
ครับ
นะครับผมกับตัวเลขกลมๆนี่ก็อยู่แปดแสนนะครับผมแปดแสนคือเป็นงัวที่เกิดจาก ลูกคอกเลยเนาะ
ลูกคอกครับ
ต้นทุนมีเพียงอาหารกับแห้งที่พี่ลงไป
แม่นครับ
กับค่าน้ำเชื้อค่าดูแลสีดงสียาแล้วพี่เพิ่นก็ไปเลี้ยนดูแลเองนะครับผมเอานะครับหักออกไปหักค่าอาหารออกไปจากบาทพี่
ปีหนึ่งตกตีตีไปก็แสนหาครับค่าอาหาร
แสนหานี่คือค่าอาหารนะครับหลายท่านบวกยาบวกค่าผสมไปกระตก เอาสองแสนกลมๆเหลือเงินอยู่หกแสนนั่นคือเงินที่ใส่ใจในฟาร์มแล้วก็ต้นทุนที่จะได้ขึ้นมาหลังจากลงไปเป็นล้านครับพี่น้องอันนี้คือเฮาเว้าในเมกะโปรเจกต์ที่พี่เพิ่นลงทุนแต่พี่น้องอยากเลี้ยงลูกผสม ก็บ่ต้องไปฮอดเพิ่นก็ได้เลี้ยงลูกผสมก็ได้คือกันแต่เห็นบ่าว่าที่ไปทานน้ำขอดน้ำฟาร์มเพิ่นก็ได้ขายครับพี่น้องจูงเขาตลาดจังไดก็ได้ขายขั้นพี่น้องเลี้ยงจังไดให้ต้นทุนเจ้าของถูกลงอยู่นี่เพิ่นก็มีสต็อกฟางสต็อกหญ้าหญ้าแปดไร่เนาะพี่เนาะ
เอาหกไร่ครับ
หกไร่นะครับเป็นหญ้าขนกับแพงโกลาเนาะพี่
ครับ แม่นครับ
นะครับผมอันนี้คือตัดใจบ่เฮ็ดหน้าเลี้ยงงัวนะครับขายงัวสองแสนนะครับแบ่งไปจากสามหมื่นไปซื้อเขามาใส่เราไว้กินเบิดปีกับบ่เบิดครับพี่น้องนะครับขั้นพี่น้องมาว่านให้ไก่กับหรือเลี้ยงหมาเป็นยี่สิบสามสิบตัวนะครับจังใดกับบ่เบิดนะครับเอาอันนี้คือผมเปรียบเทียบอยากให้เกิดมุมมองในการเลี้ยงงัวหลายท่านบอกว่าเลี้ยงจังใดก็บ่ฮู้ขาดทุนอย่างเดียวนะครับผมเฮาต้องมาทบทวนเจ้าของได้แล้วว่าเจ้าของเดินถือทางบ่หรือไปผิดพลาดหม่องใดไปซื้องัวมาแพงบ่หรือว่าเจ้าของใจร้อนไปบ่นะครับผมฉะนั้นก่อนลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงแม่นพี่น้องบ่เงินมาเลี้ยงงัวแม่นเอาไปซื้อเลขก็ซื้อเลขบ่ถูกก็มานอนมือไกลหน้าผากคือกันครับพี่น้องนะครับอยู่ที่ว่าเบิดหน่อยเบิดหลายบางคนเบิดงวดเป็นหมื่นก็มีนะครับเลี้ยงงัวไว้ออกลูกทุกปีขอให้ดูแลเขาอย่าปล่อยเขาถิ่มเนาะพี่ยงเนาะ
แม่นครับแม่น
นะครับพี่ก็ไปอบรมหลักสูตรผสมเทียมเนาะ
แม่นครับ
ผสมเทียมดูแลงัวแล้วก็จูงงัวนี่คือความรู้ที่เกิดขึ้นแต่กี้กับผมมีความรู้เลยว่ะพี่
ครับ ครับ บ่ครับบ่มีความรู้เลยครับ
แต่ลูกผสม ก็เริ่มมาจากลูกชาวนานี่เนาะ
แม่นครับ
นะครับผมอันนี้คือเลี้ยงงัวต้นน้ำนะครับให้พี่น้องแยกได้พี่น้องเลี้ยงงัวต้นน้ำกับงัวขุนบ่คือกันนะครับผมงัวขุนก็คือเฮาเลี้ยงให้มันอ้วนแล้วก็ขายไปให้เพิ่นเชือดหรือนะครับผมเข้าไปขุนต่อในช่วงปลายน้ำต่อไปได้พี่น้องนะครับเลี้ยงเลือดลอยหรือลูกผสมในเกรดแม่บอกแม่พันธุ์แบบจังสี่ครับพี่น้องสวยๆใหญ่ๆจังสี่นะครับผมแม่นเอาไปขาขึ้นตาสั่งพี่น้องคำนวณแล้วจังไดก็บ่ได้ค่าเนื้อนะครับแต่เฮามองถึงพันธุกรรมแล้วก็ genetic ที่แฝงอยู่ในเลือดของงัวเรานี่พี่น้องเบื้องไทยเบื้องตูดนะครับผมหญ้าฟางเป็นอาหารหลักครับพี่น้องพี่น้องหลายท่านหลงทางซื้อแต่หัวอาหารกองไว้ข้าวโพดก็ซื้อมาเป็นรถสิบล้อเป็นว่าพี่
แม่นครับ
นะครับอันนี้จะมาบนว่าต้นทุนมันแพงนะครับอันนี้คือสามปีกว่าที่พี่ยงลงทุนมานะครับผมหลายท่านว่าเพิ่นคือลงหลายแท้ตอนนี้ได้ทุนขึ้นจากเปอร์เซ็นต์เหรอพี่
อ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหรอครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเงินก้อนที่เพิ่นขายหลายท่านว่าโอ้หกแสนกินบ่เบิดเบิดปี <laughs> เพิ่นเอาไปซื้องัวบางโตมาจังนี่ครับ สาม เอ สองตัวนี่อดบ่ได้เพิ่นว่าไปเห็นของเพิ่นแล้วมักน้ำเพิ่นครับพี่น้องก็เลยได้เอาเข้ามา ต่อยอดเป็นแม่บอกแม่พันธุ์อาจจะหมุนเวียนแม่อยู่ในคอกที่นะครับแบ่งพี่น้องไปนะครับอาจจะเข้ามาอาจจะราคาสูงแน่แต่ว่าเฮาซื้อ genetic ซื้อพันธุกรรมเฮาก็ต้องยอมเสียเนาะพี่โยงเนาะ
แม่นครับ
ปีนี้ขายงัวได้เงินหกแสนอาจจะแบ่งไปขายคู่นี้จักสี่แสนนะครับผมเหลืออยู่สองแสนกับพ่อซื้อเนี่ยอยู่นะกินได้นะครับผม แฟนเพิ่นก็เฮ็ดงานประจำลูกนะครับลูกเขยลูกสาวก็เฮ็ดงานคือกันเพิ่นเองก็อาจจะมีงานเสริมยิ่งไผมีงานเสริมนะครับเลี้ยงงัวเสริมไว้ก็ได้นะครับผมให้ศึกษาดีๆครับพี่น้องเบิ่งจากลูกข้าวเหนียวอีสานเฮาก็หลายๆคลิปเอาครับพี่น้องมีทั้งเปิดราคาหน้าคอหน้าฟาร์มแล้วกับมาเบิ่งแนวความคิด มาเบิ่งวิถีเนาะของพี่โยงนะครับเนาะ
ครับ
เอาถ่ายคลิปฝากจังหน่อยครับพี่สำหรับผู้อยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มพี่นะครับผมมาได้ยังไงครับ
ครับ มาบ้านแค้นครับตำบลหัวลาอาสามารถร้อยเอ็ดครับ
ครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์เก้าสามครับห้าห้าแปดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าครับ
ครับผมเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะพี่เนาะ
แม่นครับเบอร์เดียวกันครับ
อ่าเฟซบุ๊กอยากติดตามพี่นะครับ
เอ่อ ZC บามันฟาร์มครับ
เซตซีบามันฟาร์มครับพี่น้องมาติดตามได้เด้อครับพี่น้องอยู่บ้านไก่เลื่อนเคียงผ่านมาทางไผ่มานี่ครับสวนน้ำ นะครับอาสามารถดีครับพี่น้องเขามาหกเจ็ดโลหอดฟาร์มเพิ่นเลยมาเยี่ยมมาชมอยู่ฟาร์มแทบทุกมือถ้าเพิ่นบ่มีธุระหรือไปผสมงัวหรือไปรักษางัวให้พี่น้องใกล้ๆบ้านมีอาชีพเสริมก็คือผสมงัวรักษางัวให้เกษตรกรบ้านเฮามีมีแนวความรู้มีหลักความรู้กับซอยเหลือกันไปครับพี่น้องนะครับผมมักตัวใดก็ทักทายพี่เพิ่นมาได้นะครับผมอยากมาจับมาจองตัวนี้แต่ว่าเปิดให้ติดทองไปเลยคือมีแม่เดียวนะครับเสียดายมากบ่ท่านแม่นี่เพิ่นขายไปสองกว่าบ่ฮอดสามครับพี่น้องทองตรวจเรียบร้อยนะครับผมโอ้นะครับงามงามครับของเพิ่นแต่ละตัวนะครับผมงัวโบดก็ดีครับพี่น้องหลายท่านว่าเลี้ยงงัวโบดมาให้ลูกแดงบ่นะครับพี่น้องก็เห็นนะครับงัวโบดให้ลูกแดงเด้อครับพี่น้องนะครับแดงใหญ่พร้อมนะครับผมเอาแต่ละตัวนี่ครับพี่น้องจังสี่ก็ใหญ่หนาลึกเลยครับพี่น้องนี่ยังเป็นงัวสาวอยู่คันได้ลูกสองลูกสามผมว่าขึ้นฮอดร้อยห้าสิบถึงร้อยห้าสิบห้าเนาะพี่เนาะ
ครับ
นะครับผมเอานะครับฝากพี่ฝากน้องไว้มื้อนี้ก็แดดฮ้อนจังไรครับพี่น้องไปที่เร็วๆจังหน่อยมักสนใจก็เชิญชวนที่นะครับผมซิโก้ฟาร์มเลี้ยงงัวบ่มีขาดทุนขาดทุนตั้งแต่แนวความคิดของคนครับพี่น้องแนวความคิดของเจ้าของนะครับมองในทางลบเฮามองบวกไว้แล้วเฮาก็ต้องลงมือเฮ็ดเอง หลายท่านว่าอยากเลี้ยงงัวแต่ว่าจ้างตั้งแต่คนเลี้ยงนะครับเงินเท่าใดกับบ่พอครับพี่น้องกลัวงัวสิคลอดลูกเก้าเดือนเด้อครับพี่น้องบางตัวผสมบ่ติดรอบสองรอบสามก็มีครับพี่น้องฉะนั้นต้องศึกษาหาข้อมูลนะครับแต่เฮ็ดเองได้ก็ลงมือแค่เกี่ยวหญ้าถ้าว่างก็เกี่ยวได้วันหยุดเสาร์อาทิตย์ออกกำลังกายไปนํครับพี่น้องเอาเท่านี้ขอบคุณพี่โยงหลายๆนะครับผมก็ถือว่าผมเบาหลายเพราะว่าพี่เราว่าเราบอกบ่เก่งเรามักปฏิบัติมากกว่าเลี้ยงเราอะ <laughs> อย่าถามผมหลายเลยเราอะนะครับผมนี่มักปฏิบัตินะครับง่อยตัวอยู่นี่นะครับผมบอกเลยว่าเพิ่นขายในราคาเขาเรียกว่านะครับผมแบ่งกันไปเลี้ยงโดยแท้จริงครับพี่น้องเลือดร้อย นะครับจะงัวสาวตัวละแสนกว่าบ่ฮอดสองแสนนี่แม่นี่ครับพี่น้องนะครับหลายท่านว่าอยากได้ตั้มสองนะครับผมจะมาพูดมาคุยกับเพิ่นเอาถามีลูกตกออกมาอีกนะครับอยากได้พ่อพันธุ์กับพูดคุยเอานะครับแม่บอกของเพิ่นอยู่นี่นะครับก็มีหลักๆก็อยู่ประมาณหกเจ็ดตัวนะครับผมกับเขามางัวสาวอีกสองตัวของสามอีแลนด์ลูกทูบดอเก้าสามสามกับลูกของฮอตชาเบลหนึ่งสามเจ็ดใครๆที่ผสมนี่แหละพี่น้องนะครับจะมาพูดพูดเอาซ้ำบนี้ขอบคุณพี่โยงนะครับถือใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องมักคลิปดีๆแบบนี้ผมสิพามาเรื่อยๆครับพี่น้องนะครับจากลาไปทำเลยครับผมสวัสดีคร
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับ สวัสัดีครับ
บ